สวัสดีครับ วันนี้ผม BBKKWays นะครับ กลับมาอีกครั้งนะครับกับการรีวิวแอปพลิเคชันนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันตัวนี้เจ๋งมากครับ มันชื่อ Glympse นะครับ มันมีประโยชน์ยังไง Glympse เป็นแอปพลิเคชันในการ แชร์โลเคชันแบบเรียลไทม์นะครับ ซึ่งข้อดีของมันก็คือว่ามันสามารถกำหนดเวลาในการแชร์ได้นะครับ โดย ตั้งการแชร์ได้สูงสุด 4 ชั่วโมงนะครับ แล้วในการแชร์ก็สามารถแชร์ได้ผ่านไทม์ไลน์บน Facebook นะครับ หรือว่า Copy เป็น clipboard นะครับ แล้วก็เอาไปเพสใน แอปพลิเคชันอื่นๆ อย่างเช่น Facebook Chat นะครับ หรือว่า Line Chat นะครับ ในการทำงานของ Glympse นะครับ ทันทีที่เรากดแชร์นะครับ โลเคชันของเราจะปรากฏขึ้นบนแผนที่นะครับ หลังจากนั้นคนที่เข้ามาดู เราจากลิงก์ที่เราได้แชร์ออกไปเนี่ยเขาจะเห็นการเดินทางของเราฮะเป็นเส้นทางเลยครับ ว่าเราวิ่งจาก อยู่บนถนนเส้นนี้ มันจะเป็นเส้นสีฟ้าๆวิ่ง ตามลูกศรที่เราวิ่งไปครับ นอกจากนี้ก็ จะมี ความเร็วของเราปรากฏขึ้นด้วยครับว่าเรากำลังเคลื่อนที่ด้วยความเร็วเท่าไหร่นะครับ ประโยชน์ของ Glympse จากที่ได้ใช้มาด้วยประสบการณ์ส่วนตัวนะครับ คือ ในรายการ a u d a c นะครับ ปรากฏว่ามีเพื่อน ท่านหนึ่งเกิดรถเสียระหว่างทางครับ แล้ว ต้องการความช่วยเหลือครับ เพื่อนคนนี้ก็เลยเปิด Glympse ขึ้นมา แล้วก็ส่ง location ให้กับเพื่อนอีกกลุ่มหนึ่งฮะที่ขับรถตามมาครับ เขาก็สามารถมารับได้ตามจุดหมาย ตรงที่เพื่อนรออยู่ โดยที่ไม่ต้องโทรถามหรือว่าถามเส้นทางกันเลยฮะเพราะว่า บนแผนที่เนี่ยจะโชว์เส้นทางให้เห็นอยู่แล้วว่าเพื่อนวิ่งบนเส้นทางไหนและเขาตอนนี้เขาหยุดอยู่ที่ไหนฮะถึงแม้เราจะไม่รู้จักถนนเส้นนั้นเลย เราก็สามารถตามหาได้กันจนเจอ ข้อดีของ Glympse สำหรับคนในวงกว้างนะก็อาจจะเป็นคนที่ออกไปปั่นจักรยาน แล้วอาจจะมีที่บ้านเป็นห่วง ก็สามารถใช้แอปพลิเคชันนี้ได้ หรือกลุ่มจักรยานที่ออกไปจัดทริปกันกลุ่มใหญ่นะครับ แล้ว มีเพื่อนไปด้วยกันเยอะ อาจจะมีหลงกันบ้างหลุดกันบ้างเงี้ยก่อนออกทริปก็อาจจะเปิด Glympse ขึ้นมา แล้วก็แชร์บนเพจของตัวเองนะฮะหรือในกลุ่มของตัวเองฮะให้เพื่อนสามารถเข้าไปดูได้ เกิดใครหลงอยู่ตรงไหนก็ไม่ต้องโทรถามกันหรือว่างงว่าจะไปทางไหนต่อฮะก็สามารถเปิด Glympse ขึ้นมาแล้วก็ตามไปได้เลยนะฮะนี่ก็เป็นข้อดี ของแอปพลิเคชัน Glympse นะฮะที่เพื่อนๆสามารถใช้ประโยชน์กันได้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ลองใช้กันดูนะครับ ขอบคุณครับ